ไอ้มึงถุงนี้แต่เมื่อไหร่วะ
สวัสดีครับ
มาเอง
โอ้โห มาอีกแล้วนะคะ สมาชิกของเรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gift OnBoard นะคะ
ก็ว่าคุยกับใครวะ
วันนี้เรามาออกรอบที่สนามอมตะนะคะ เป็นงานของกลุ่มผู้รับเหมา แล้วก็วันนี้สมาชิกคนดีคนเดิมนะคะ
คนเดิม
นี่
ห่างค่ะ
พร้อมกับกระเป๋าใบใหม่ของเขาก็พี่บอมนะคะ แล้วก็
เราเล็งผิดจริง
คุณบวรนะคะ วันนี้เรามาซ้อมกันก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีสนาม drive หญ้าจริงนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรละค่ะ ซ้อมไปก็เท่านั้น
เปลี่ยนเยอะไอ้เหี้ย
บรรยากาศดีค่ะ นี่เขาก็ยืดซะหน่อย
สะน้อย
ไม่แต่เวทมันพอได้เว้ยแต่พอเหล็กอะ เหล็กแม่งยาก
ยืดสักหน่อย
ยืดซะหน่อย เอาไปเลยเพื่อน นี่
ยังไกลอะครับ
ร้อยสามเจ็ดเลยบอม
โหเบล
โอ้โห
ไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวเหมือนกันครับเพื่อน
คุณคิดจะเบาแดดเลย
ไม่เพราะพี่บอมเขายังไอ้นี่ไง
หัวอ่อนนะเนี่ยเราอะ
แล้วนี่พ่อไม่ใช่เจอหมายว่าเจอใน
นี่ไงมาละ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในงานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงวันนี้ก็คือมีกลุ่มของผู้รับเหมานะคะ มากันครอบครัวของที่บ้านพี่บองเขาก็จะเป็นผู้รับเหมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมสนามอมตะกันนะคะ มาตีสนามหรูกันบ้างไป
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
ขอมา
โอ้สวยครับเพื่อน
นี่ไงล่ะ
นี่ไปไหนอ่ะ
สีส้ม ในทราย
เฮียมึงแล้วคือไฟเดียวกันอ่ะ
โอ้ย เอ้ย ไม่แย่เว้ย
หัวโค้งโค้งแคนดี้
อยู่พี่บอม เปลี่ยนตัวครับ
ครับผม
เอ๊ะ
ว้า
สวย
เฮ้ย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 
พอแล้วไปอีก
ไปให้ผมหน่อย
ก็ขึ้นเรือ
จริงนั้นพัดได้เลยนะ
เมื่อกี้
ถึงขอประมาณ
เฮ้ยดีเว้ย โอ้ยสวยงามเบบลองชิปลุงมา ชิปเล่นชิปเล่น
ประมาณสามหลุมเลยดีกว่า
เยี่ยมเลยเบบ
ไม่เป็นไรเข้ามาแล้วข้างหลัง
มันเกือบลงชิปเป็นเส้นตรงอ่ะ
โหผมก็เหยียบอ่ะ ลืมเลย
แปด
ไอ้เหี้ย
นี่เราพาสามนะคะ หลุมสิบสามนะคะ ไปดูเพื่อนร่วมทีมของเราหน่อยค่ะ ดูนั่ง
บูสบูส
Energy มาไหม
Energy Energy จี้จี้
เอ้ย เอ้ยไอ้เอาเท่าไหร่ครับผม
เหนื่อยนะ เมื่อกี้มีหลุดไปแล้วอะออกแปดสองหลุม
โอ้โหเก้าค่ะ เก้าค่ะเพื่อน
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเหรอมันจะมีวันแบบเนี้ย
เออ
วันช่ำๆวันแบบ
แล้วเป็นวันแข่งด้วยไง
จริง
สุดๆไปเลย
แล้วเป็นวันแข่งวันไหนนะที่จะต้องเอาแบบ A เกมนะ
เออ
ก็คือมาเหมือนเพิ่งตีเมื่อวานอะ
เอาซะกูอับอายขายขี้หน้าเลยจ้า
จริง
โอ้ยตรงจัด ตรงจัดจัดเลยลูก นี้
Thank you
<laughs> นี่อะไรไทเกอร์ฮูด
โอ้ย
ก็คอมเดอะฮูด
โยงแนวนี้ ปั๊ม
โอเค
โหโอเคเฮียอะไรดีเฮียไอ้สัตว์
ไม่ค่อยพอใจ
ปั๊ม สวยจัด
ไปแล้วรับ โอ้โห อุ๊ รอดรอด รอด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 
อ้าวไหล
ทำไมพอเหยียบมีขวาวะ น้ำไม่ถูกไม่เท่ากัน
แล้วมันอยู่ข้างกันมันเลยคนละลายเลยเหรอ
เฮ้ย สวยนะกิฟแต่ว่ามันแค่แบบมันตกนอกไปนิดนึง
ซ้ายแล้วมันเห็นปุ่มมันทางขวาไปแต่ว่าลูกมัน เข้าไปชน
ที่ต้องตอบ
อะไรนะ
นะต้องตอบ
ว้า ไอ้หลุมนี้ hole in one ได้รถ
เก้าเลยครับ
เราหวังรถ
เอาเลยไหม เออ
เอาเลย เราต้อง
เอาเลย
เลขเก้าเหมือนกันครับ
โฮนวันแน่นอน
เออ
เรามั่นใจ
ไป ดูผลงาน
เดือดนะ
เอ้ย อย่าพึ่งนะฮึบไว้เพื่อน
<laughs>
เออ
ปากม่วงไปหมดแล้ว
กัดละ
อ๋อ
เกินสี่หรอ โอ้สวยจัด
โอ้ โฮไหม โอ้โห
เต็มปากเลย
โห งับแทบไม่ทันควันกูเป็นก้อนเลยเมื่อกี้
นั่งหัวเรือ อันนี้แนะนำตัวแคดดี้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปูเป้ค่ะ
เออปูเป้ค่ะ
พี่หญิงค่ะ
อืม
น้ำตึงค่ะ ชื่อปันค่ะ
ปันค่ะ นี่นะคะแคดดี้อมตะนะคะ น้องกิฟค่ะ
สนามนี้เป็นเรือ
นี่ สวัสดีค่ะกัปตันชื่ออะไรคะ
กัปตัน
ชื่อปู
กัปตันคุก
เอ้ย
อันนี้พี่ๆชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับผมนนท์ครับ
พี่น็อตครับ พี่ต่องครับ
เมื่อกี้กำลังจะพูดคิดไม่ออก
เพราะว่าพี่ก็เบื่อแหละชื่อนี้ ก็ไอเรือนี้แหละที่โบ้ซื้อไปอ่ะมันมี มันมีคันลำเก่าอ่ะที่ทำไมเขา มันมีจอดเหมือนจะ จอดจมๆอยู่แถวนี้ที่ลำหนึ่งอะลำนั้น
ขอบคุณครับ ตรงกิฟ on กิฟ on board เรา on green ไหมครับ
ไม่ on ค่ะ
แตงแนงแนงแนง
ค่ะสามครับ
สามครับ พระสามครับ จะสามอ่อน
สาม
สามเนาะอ่อน
สาม on
กินมันออกมาครับท่านผู้ชม
เออ จะไม่ไปไหนกันเลย
ไม่ไปจะอยู่นี่
ได้เจ็ดกูก็ได้เจ็ดโอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน
ได้เจ็ดได้เจ็ดลงทรายลงทราย
เพื่อนแท้
ลงน้ำลงด้วยกัน
เออ
ร้อนอากาศเมืองไทย
โตไหม สายป่ะจ๊ะ
ตกใจค่ะ
หลุมสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้มันช่างยาวนานเหลือเกิน ผ่านไป สิบเจ็ด หลุมนะคะ พานี่มาโผล่แค่สองหลุม หลังจากนั้นคือหายไปเลย น้องหายไปเลย
เหมือนนกทะเลาะกันอะมึง
เลิศพาสามนะคะ อันนี้เราตีระยะร้อยสิบ ทวนลง โห เพื่อนครับ สวยครับเพื่อน
สวยเหรอ
สวยครับ
นิดนึงโอเคขอบคุณค่ะ
เอาละ
อันนี้ก็สั้นเกินไม่เห็นครึ่งเลย
จริง เฮ้ย สวยกิฟ เฮีย โอ้ยเก่งเก่งอย่างนี้เลย
เหนื่อยแล้วนะ วิ่งไกลเหลือเกิน พัดเบาก็ไม่ถึง
ไปเลยเจฟสะดุดรักที่พัดฉันอยู่นี่อะไร
นี่กูพัดผ่านไม่ได้
ว่าอันนี้ไม่
จบไม่จบ
เลยจบเลยจบชีวิตเลย
ไม่ได้ตรงของกูเมื่อกี้ของกูให้ตรงแม่งซ้ายนิดเดียวเอง
แต่กูซึมนะบอม
ดีมาก
โอ้
ซึมอ่ะ
ตอนนี้กำลังซึม
ไม่เป็นไรครับ
ไอ้ปากมัน
สนามมันยากหรือเราตีไม่ดีอ่ะ
ยาก
เหรอ
เราตีดีเสมอ
เออ เหมือนผู้ประสบภัยนะคะ มาตีกอล์ฟ สนามยากมาก วันนี้ก็ตีไม่ดีด้วยนะคะ ยากจังเลย
ในการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการในการที่จะนำสู่
วันฉลากแจ็คพอตรางวัลสุดท้ายก่อนที่จะมอบรางวัลกับไอ้รถปิกอัพไม่ใช่กระบะ